นอนกับพีดได้น่กาอ่ะสาดีพี่น้อไม่กินข้าโอ้เห็นกี่คนเนี่ยในนึงเด็ก็อีตําได้ปอะวะอ่ะขผพี่นนอข้าเศร้าแกงจุมแกงแกงปลาพลอะไรนี้มัตสบานคนวดแด่แกงเดือสิเดือดสิแค่นังนชี้ก็เขาหุเนหนอหนึ่งจุดหนึ่ง

mà lấy tạ còn tập vừa vào nó sưng nó mới đỡ được chăng nói là nói là học tập đi um cái sọt cứ luôn ha ผมพอดีนะมับ่มันจะสังสังสมก็สมแบบพอดีสมบักสังอืมเ่ม่น่าสสมแบบจะเลยตักแข็งๆนาม่คิวเหรอเปลือกมันกับิวออเปลือกมคิวตกื้อเจ็บะด้หวย ของแข็งวันเตะนต๊ะแ่หวมกัเจ็บคนไหนใส่เข้ามาเจีบซิอหนักมาของนี่ท่อขาพี่นองทุกคนสามนองก็เท่าออืม้าวไวอ้าวอ้าวนาออ แกงกตาเรกินขาดอย่าน้ำจ้องแจงสิบยหยัหมเ,นนมหเราไปเตรียมอื่นนะไม่หมัวตัเราตัดนังกุ้งมาปีนแต่แล้วตันมีน้ปลานังเนาะมัวไต่กินนทีฮะกินมัวมนทีเออเออตักแต่ตอนเว่ย Ừ. mặc ừ. à tòa taba. I am long tham. I don't do a homan do tham mà tham. Tell me tham mục tham. Tell me tham mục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 

ขอบคุณร้านค่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ